เดี๋ยวอย่าลุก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 
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายนฤชาโฆษชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยตัว สำหรับพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องใน
แนะนำท่านฤทธิกรสอนแก้วผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์สัตว์น้ำธนาคณานุรักษ์นะครับแทนหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปราม ประมงน้ำจืดเขื่อน พันธุ์สัตว์น้ำที่จะถูกปล่อยลงไปในสิ่งที่พันธุ์ปลาที่ปล่อยในวันนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น แหล่งอาหารให้กับแพทย์อภิชาติสุวรรณไพโรจน์ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านวิเศษ หวังกลุ่มกลางหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และการให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับทั้งจังหวัดนะครับไม่ว่าเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณหัวหน้าบุรีรัมย์ท่านรุ่งทิวานวลหนูนักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญงานพิเศษท่านภัทรวัฒน์นินแก้วบวรวิทย์ ทุกภาคส่วนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ หน้าหน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนลำนางรองนะครับท่านวิไลยูฮันเซ่น นายกอริยพรสารัมนะครับได้มอบให้กับท่านผู้ว่านะครับ ประมงจังหวัดนะครับท่านปรีชาพาชื่นใจด้วยนะครับเป็นอินทผลัม ตอนนี้พันธุ์ปลาแต่ละชนิดนะครับก็ถูกปล่อยเก็บน้ำห้วยขี้หนูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งบานลำปลายมาศนะครับรวมทั้งตำบลใกล้เคียงนะครับปัญญาวรชิมานะครับประกันสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่งที่วานวลหนู นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการพิเศษท่านภัทรวัฒน์นินชุมชนนะครับ ในสำคัญ สัตว์น้ำที่โดยเฉพาะปลาที่ปล่อยในวันนี้ก็นะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านธีราวันรินระทิประกันสังคมจังหวัดบุรี